ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เสียงต้องเป็นรถอยู่ตรงไหนอะกลัวเสียงพี่เข้าไป
ฮัลโหล รถอยู่ข้างนอกอ่ะ
พี่เข้าไปแล้วเอ็งอยู่ด่านไหน
ผมตายแล้วเมื่อกี้
พี่เข้าเกมเนี่ยมาดิ
เพไปแล้วก็อันแรกอ่ะ ได้ปะ
โอเคได้อยู่เห็นอยู่
ผมตายหาโดนทุบ
เนี่ย Ice Homer เข้ามาแล้ว
โดนทุบตายเมื่อกี้ อันนี้ไง
เอ็งอยู่
ผมไอตัวข้างล่างอ่ะเนตติ้งเคนเคนนูบอ่ะ
โอเค โอเค
นี่จะอัด จริงเหรอเนี่ย
เกมนี้แหละ
เราไม่เล่นเล่นกันก่อนนะ
ไป เล่นเลยอัดไปเลย
พี่ไอ้กดอันสีแดงอ่ะ
เอ็งพูดใหม่ดิโลไหนอะ
ไหนว่า
player โอเค player พี่เป็นหมูเหรอเฮ้ยพี่เป็น bot เอาไม่ใช่มันกดตรงไหนวะ
ยัง อีกตัวเป็นหมูอ่ะไอ อันนี้เราเป็นคนเราก็ต้องหนีหมู
เหรอ
ใช่แหละ
โอเค ไอ้เหี้ยใครทำอะ I coming for you
I'm coming for you
yeah เรากำลังเดินไปแล้วจังหวะนี้
เอาวะ เอาวะเราเดินไปไหนวะ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล
นี่นี่เดินโดดตัวผู้ชาย
เอ้ยมี slow ด้วยถ้าเราวิ่งอยู่ตรงเอ็งอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่แหละผมตัวกระโดดเห็นปะ
เห็นอยู่เนี่ยใช่ไหม
ตัว control เพื่อหมอบเงี้ย เวลาเข้าแบบซอกเข้าหลืบเลยทุกอย่าง
เอาแล้วหน้าจอเนี่ยล่ะ เราทำยังไงให้มันหมุนเนี่ย อ๋อ
อ่ะกดคลิกขวาค้างไม่ได้หมุน
โอเคเจอแล้ว
โอเค ไปแล้ว ระวังนะพี่ตามผมมา ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกันแต่ก็ตามผมมา
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย อู้หู พี่ไอ้ผมเป็นหมูอ่ะ
เฮ้ยอย่าไล่พี่ดิ ไม่เอา เฮ้ย speed ก
<laughs>
ดไง speed กดไง
ขอโทษขอโทษ
ไม่
งานเป็นงานนะพี่ไอ้ไม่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 อย่านะอย่านะ
ไม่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 
สามตัวสามตัว
อ้
สามตัว ไอ้เหี้ยตายหมดเลยเหลือพี่คนเดียวอ่ะ
าวเป็นใครเป็นใครเป็นใครนั่น อะไรมัน
ผมเป็นตัวสีชมพู
มีแม่มดด้วยเหรอ
ไอ้ผมเอาตัว
ไม่ หรือแม่มดอยู่ไหน
ผมเป็นตัวสีชมพูอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วมันตายหมดเลย
ตายหมดเลยมีพี่รอดคนเดียวพี่ต้องรอดให้ถึง8 นาทีใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ
มันจะฆ่าพี่
้
จะฆ่าพี่ตาย
อะไรมาก็มาดิครับ มันดักพี่มันดักพี่ฮัลโหล
ตอนนี้เรา เป็นศัตรูกันละพี่ไอ้
จุกจุกจุกครับจุกครับผมจุกอะครับ เฮ้ย
ไอ้กลายเป็นหมู
กลายเป็นหมู
แพ้เลยไอ้เหี้ย
ไอหมูโง่ ไอ้เหี้ยมีการแบบ
ไอ้เหี้ย
มีการเอาไม้อะไรมาทิ่มกู แม่มดเหี้ยอะไรวะทิ่มกูอีก ทีนึง มันสุ่มใช่ไหมว่าใครจะเป็นหมูเป็นผีอะไรเงี้ย
ใช่ตอนนี้ผมเป็นอ่ะ
เหรอ
เรียบร้อย เอาพี่ไอคนเดียวบอกเลย
เออ ก็มาดิ
คนใดที่ถูก คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกไล่ว่ะ
คนเดียวที่ถูกใจ
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย ต้องตาย
ดูทรงผมพี่ดิ
ต้องโดนทิ่ม
ทรงผมพี่
ต้องโดนไม้ทิ่มด้วยหน่อยไหมพี่ไอ
ชีวิตก็มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่นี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 ่
เอาสักทีป่ะ <laughs>
เอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหน
ตอนนี้ไงมันรอให้คนไปซ่อน
อู้อู้
รอให้คนไปลี่กันอยู่
อู้อู้ อันยัง
รอคน
นี่ไงมันอยู่ในกรงมันอยู่ในกรง
รอ รอคนไปลี่กัน
อ้าว
มาแล้ว มาแล้ว
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะ กูไม่ทำอะไรเลย
เอา กูตายทั้งนั้น
พี่ไอโฮเมอร์เป็นผีว่ะ
<laughs>
<laughs>
ตายบอกเลยกูจะฆ่ามึง
ไอโฮเมอร์เป็นผีว่ะเอาว่ะ
อยู่ พี่อยู่บนรถตำรวจแล้วเนี่ย
กดคลิกซ้ายเพื่อตีนะกด control เพื่อแบบวาง trap
คลิกซ้ายปตี
ใช่ไม่ต้องอยู่ใกล้
เฮ้ยพี่เป็นหมูอ่ะอันนี้พี่ต้องรอใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ไม่ต้องรอให้พวกผมไปซ่อนกัน
เอ
รอรอคน ต้องรอคนไปรี่ก่อน
อยู่ไหน มาให้แม่หมูตีซะดีๆ
ไอโฮเมอร์ ไอโฮเมอร์ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เอ้ยใช่อ่ะ
ไอไอโฮเมอร์ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เท่าไหร่อ่ะเนาะ
จริงๆนะ
ไม่เท่าไหร่เราก็
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
เกลือ ดูหน้าตาโง่ๆไอสัตว์
<laughs>
อยู่ไหนมาให้แม่ตีมือไหนมาให้แม่ตีใครเนี่ย
อุ้ยอะไร
ใครโดนพี่ตีเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อยู่ ไม่รู้ผมวิ่งอยู่เนี่ยเห็นว่า
ไปไหน อัลโหล
อ่า โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วงตาย
อัลโหลใครอยู่ข้างล่างครับ
ล่วงตาย
นี่โดนตีไปคนหนึ่งสองถอยถอยเดี๋ยวโดนตีถอยถอย
เต็มหมดเต็มเลยวะ เหลืออยู่คนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่ไหน นะ เฮ้ยใครเปิดประตู
โอเค
เอ็งตายยังเนี่ย
หมู ตายแล้วตกตายเมื่อกี้อะวิ่งหนีพี่อะ
<laughs>
<laughs> ตายตายโคตรโง่เลย
เอ็งวิ่งหนีคนอื่น เอ็งวิ่งหนีคนอื่นเว้ย อยู่ไหน เฮ้ย เสียงคนเปิดประตู
อยู่ไหนนะ
อยู่ห้องไหนคะ ไม่ใช่มันหมอบลงไปข้างล่างเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ นี่ไงอยู่ฝั่งประตูเนี่ย อ๋อ
ล่วงล่วง
มันต้องสร้างประตูก่อนไปนึงพี่ไปสร้างประตูก่อนไปนึงสร้างสะพานข้ามอ่ะมาอยู่ตรงข้างบนเนี่ย เห็นปะ
ฆาตกรสามคนนะอุ้ยยังไงยังไงเห็นปะ อยู่ข้างล่างอ่ะมันวิ่งไป
ไหนเอ้ยสร้าง ประตูยังไงวะ
มันหลบพี่อยู่อะ อยู่ข้างล่างเลย มันต้องให้แบบ survival เป็นคนสร้างอ่ะคนแบบ
อ้าวเหรอ
คนวิ่งอ่ะใช่
คนวิ่งมันหลบอยู่ด้านบน เห็นเปล่า
มันโคตรเนียนเลยอะตอนเนี้ยบอกเลย
มันไม่เนียนหรอก มันอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ย
อืมมันซ่อนอยู่แต่
เปิดไมค์พูดออกมาได้ไหม
ไม่ได้ <laughs>
เอาบักฮาเนี่ย
มันเปิดไม่เรียกอย่างเงี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เฮียเนียน ไอ้สัตว์เนียนนะมึง
<laughs> อ่า
ไอ้สัตว์เนียนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้องๆฆาตกรแบบ
กูเดินหาตั้งนาน
ฆาตกรโหดจัดเลยโปรปะเนี่ย ฆาตกรโปรปะเนี่ย
ซื้อโปรมาครับ
เกิน